ข้างมากในวุฒิสภา มีสวมากกว่ารีพับลิกัน ห้าสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบเก้า เสียง โดยข้อกำหนดของวุฒิสภาในการลงมติผ่านร่างกฎหมาย จะต้องมีสวอย่างน้อย หกสิบ คนนั่นหมายความว่าสวจากรีพับลิกันอย่างน้อย เก้า คนต้องลงมติสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้ จึงจะถือว่าเป็นการผ่านการลงมติอย่างถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของกรอบเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดหลายฝ่ายคาดว่าวุฒิสภาของสหรัฐอาจจะพิจารณาลงมติผ่านร่างกฎหมายโดยที่ไม่มีการแก้ไขเนื้อหาเดิม หลังผ่านการลงมติจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพราะว่าถ้ามีการแก้ไขเนื้อหาต่างๆ วุฒิสภาเนี่ยต้องส่งเรื่องกลับไปให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแล้วก็ลงมติกันใหม่ ซึ่งนั่นจะทำให้เสียเวลามากขึ้นสวส่วนใหญ่จากทั้งสองพรรคระบุว่าพวกเขาจะขอตรวจสอบเนื้อหาในร่างกฎหมายฉบับนี้ก่อนตัดสินใจว่าจะลงมติให้การรับรองหรือไม่ แต่ก็มีสวบางคนนะคะ อย่างเช่นเบอร์นีแซนเดอร์สจากพรรคเดโมแครต รวมไปถึงเจฟเมอร์รีจากเดโมแครต รวมไปถึงสวบางคนจากรีพับลิกันที่บอกว่าพวกเขาคัดค้านร่างกฎหมายนี้ ขณะที่ประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าวชื่นชมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทั้งสองพรรคที่ลงมติผ่านร่างกฎหมาย แล้วก็เรียกร้องให้วุฒิสภาผ่านร่างนี้โดยเร็ว เพื่อให้ตัวเขาเองในฐานะประธานาธิบดีได้ลงนามเพื่อออกบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ